ว่าน้องเองก็เหมือนจะ โดนคดีความด้วยใช่ไหมครับ เคยโดน
Village, and my country was now under the
นายเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลนักกิจกรรมสังคมและการเมืองผู้ก่อตั้งสมาพันธ์นักเรียนไทยเพื่อการปฏิวัติระบบการศึกษาไทยและกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยมองว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับหยกนั้นคงไม่สามารถเปรียบเทียบกับความเคลื่อนไหวของเขาในอดีตได้ทั้งหมดนะคะแต่มุมที่คล้ายกันที่เขาเคยเจอก็คือการถูกประณามและกีดกันซึ่งจากบทเรียนที่ผ่านมาเขาจึงอยากให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหาทางออกด้วยการหันหน้าเข้าหากันและพูดคุยกันค่ะ
ผมว่าน้องก็เจอหนักหลายๆแง่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าผู้ใหญ่เนี่ยเข้าใจเด็กบ้างเนี่ย คิดว่าเขาเป็นเหมือนลูกหลานเราเนี่ย ถ้าเราเห็นว่าลูกหลานเราเจอ สิ่งที่ไม่ดี เจอแรงกดดันขนาดนี้เนี่ย สิ่งที่เขาทำเนี่ยจะต้องไม่ใช้สายตาแบบเพ่งโทษ สายตาที่ต้องการว่าเฮ้ย น้องทำผิดทำถูก เราจะไม่ทำแบบนี้เลยใช่ไหม ถ้าเออเขาเราเห็นเขาว่าเขาเป็นเหมือนลูกหลานเราเนี่ย เราก็จะดูว่าเออทำไมเขาถึงเขาถึงต้องทำแบบนี้ ศึกษาสาสาเหตุให้ถ้วนถี่ก่อน แต่ว่าตอนนี้สังคมพยายามรีบตัดสินมากนะครับ พยายามจะไปตั้งแง่นั่นนี่เพื่อมาจับผิด เด็ก ผมว่ามันมันก็ไม่ได้มีวุฒิภาวะขึ้นเลย ผู้ใหญ่ในสังคมนี้ถ้าคุณทำได้แค่นี้ นะครับ เราไม่เข้าใจประเด็นที่เขาต้องการนำเสนอ เราไม่เข้าใจจิตใจเขาเลย แบบนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีไม่ได้
เหตุผลเรื่องไม่สามารถพาผู้ปกครองมามอบตัวตามกฎระเบียบได้ทันเวลาที่ออกประกาศมานั้นในมุมมองของอาจารย์ประจำคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มองว่าอย่าทำให้ระเบียบทางการศึกษาดูคับแคบแล้วก็แข็งตัวจนเกินไปครับ ควรมองเรื่องโอกาสทางการศึกษาของเยาวชนคนหนึ่งที่หน่วยงานรัฐต้องยืดหยุ่นพยายามหาทางไม่ให้เด็กหลุดจากระบบการศึกษาเพราะจะยิ่งสร้างปัญหาเพิ่มขึ้น ไม่ควรผลักเด็กออกเพราะความเห็นต่างควรทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ที่เยาวชนสนใจเรื่องสังคมและการเมืองมากขึ้นแล้วก็ขอให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้ามาช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำครับในฐานะเยาวชนคนหนึ่งที่กำลังขาดโอกาสทางการศึกษาจากปัญหาส่วนตัว
ระเบียบเนี่ยนะฮะเวลามันออกมาครับมันควรที่จะนะฮะมีความยืดหยุ่นแล้วก็เปิดกว้างกับความแตกต่างมันต้องคิดเผื่อไว้เสมอฮะว่านะครับมันอาจจะไม่มีใครเข้าพล็อตนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเเขาเป็นเด็กที่พ่อแม่กำพร้าพ่อแม่ล่ะจะยังไงใช่ไหมฮะจะวงเล็บแบบไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในแง่หนึ่งนะฮะมันก็สะท้อนให้เห็นถึงนะครับว่าระเบียบในประเทศนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียนที่สังกัดนะครับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะฮะยังมีลักษณะที่คล้ายๆกับว่าแข็งตัวค่อนข้างมากคับแคบและแข็งตัวมากๆนะครับมันไม่ได้โอบรับไอ้ความแตกต่างหลากหลายหรือว่ากรณีที่มีความเฉพาะเจาะจง
<laughs>
นางอังคณานิลภัยจิตผู้เชี่ยวชาญสหประชาชาติและอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนมองว่ากรณีของหยกนั้นโรงเรียนควรผ่อนปรนขยายเวลาการมอบตัวค่ะโดยให้เวลาในการหาผู้ปกครองหรือรอคำสั่งศาลในการตั้งผู้ปกครองขึ้นมาดูแลเพราะมองว่าเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญเด็กทุกคนควรจะเข้าถึงสิทธินี้ ส่วนกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ควรจะมีส่วนร่วมหาทางออกเข้ามาดูแลเด็กให้สามารถเข้าถึงสิทธิ์ในการศึกษาต่อได้ผู้ปกครองที่แท้จริงของเด็กก็ควรประสานความร่วมมือกับโรงเรียนเพื่อหาทางออกให้เด็กด้วยค่ะ
ก็อยากจะให้กำลังใจครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าครอบครัวก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ พ่อไม่อยู่แม่อยู่ไหมนะคะหรือแม่ไม่สะดวกปู่ย่าตายายนะคะพี่น้องพี่พี่ๆนะลุงป้าน้าอาเนี่ยมีใครสักคนสะดวกไหมอะไรเงี้ยในการที่จะเข้ามาดูแลเด็กการมาดูแลเด็กไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องบังคับว่าเด็กจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนั้นไม่ใช่เพียงแต่ว่าในฐานะของผู้ ผู้ผู้ปกครองของผู้ที่ดูแลเพราะเด็กเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กเกิดเด็กเป็นอะไรไปมีใครทำอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วใครใครจะเป็นผู้เสียหายการที่ครูหรือโรงเรียนเนี่ยจะปฏิบัติหน้าที่ได้ก็จะต้องได้รับความไว้วางใจได้รับมอบหมายจากผู้ปกครองอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะคะไม่ใช่ว่าเออเด็ก ผู้ปกครองไว้วางใจให้เด็กมาอยู่ที่โรงเรียนนะคะแต่ว่าไม่ไม่มีใคร อนุญาตถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับเด็กถามว่าตรงนี้แล้ว ใครจะเป็นคนรับผิดชอบเพราะฉะนั้นมันมันเป็นความรับผิดชอบของบ้านและโรงเรียนที่จะต้องประสานกันอย่างใกล้ชิดนะคะ